ที่ไหนครับ
คู่กรณีที่มาจากหนองไผ่นั้นชื่อนาง อุมาพร มิ่งขวัญ แล้วก็คนที่อยู่ในกองทุนนี่คือนายศรีนวลทิมขิบ ผมได้มาเข้า อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการ ของอุบัติเหตุทางถนนนะเมื่อ ตั้งแต่แปดโมงเช้านะก็มีเจ้าหน้าที่ก็คืออปพลนะครับแล้วผมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามเป็น หัวหน้าชุด ก็ได้ไปดูเหตุการณ์ทันเหตุการณ์พอดีได้ได้ส่งผู้ป่วย ได้แจ้งไปทาง หนึ่งหกหกเก้าที่เพชรบูรณ์แล้วก็สถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ แล้วก็ร่วมกตัญญู ทราบแล้วก็มาทางตำรวจทั้งร่วมมาดูเอาคนเจ็บเข้าไปที่ส่งที่โรงพยาบาลหนองไผ่เรียบร้อยครับ